สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะคะวันนี้ค่ะมีข่าวดีนะคะมาแจ้งให้กับคุณครูนะคะแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาได้รับทราบนะคะจากด้านหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินค่ะ www.gsb.or.th ธนาคารออมสินนะคะจัดใหญ่มหกรรมผ่อนปรนการชำระหนี้ครู 1-30 มิถุนายน 2564 นะคะปูพรมช่วยครูและบุคลากรทางการศึกษายับยั้งสถานะลูกหนี้ไม่ให้เป็นหนี้ NPL ค่ะทางด้านนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมาค่ะธนาคารออมสินนะคะได้ร่วมกับกระทรวงการศึกษาธิการค่ะได้จัดทำโครงการสินเชื่อเพื่อลดภาระในชีวิตประจำวันแก่ครูค่ะแล้วก็บุคลากรทางการศึกษามาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิดปัจจุบันพบว่าครูและก็บุคลากรทางการศึกษาจำนวนหนึ่งค่ะไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามเงื่อนไขนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดไวรัสโควิดอาจส่งผลทางอ้อมต่อรายได้ครอบครัวค่ะทางธนาคารนะคะจึงได้เร่งจัดทำมาตรการแก้ไขหนี้ภายใต้แนวคิดมหกรรมผ่อนปรนการชำระหนี้ครูบุคลากรทางการศึกษาค่ะเพื่อช่วยยับยั้งไม่ให้ต้องกลายเป็นหนี้เสียหรือหนี้ NPL จนเป็นเหตุให้อาจถูกดำเนินคดีนะคะส่งผลเสียหายทางเครดิตและกระทบต่อหน้าที่ราชการในอนาคตค่ะทั้งนี้นะคะข้าราชการครูลูกจ้างและบุคลากรทางการศึกษาที่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องสามารถเข้าร่วมมาตรการพักชำระเงินต้นนะคะแล้วก็เลือกจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนค่ะตามแผนชำระที่ทางธนาคารกำหนดนะคะเป็นระยะเวลานาน 12 เดือนนะคะหรือนานที่สุดไม่เกินวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นะคะโดยการเลือกแผนการชำระหนี้ตามความสามารถในการผ่อนชำระของตนเองผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หรือที่เว็บไซต์ทางธนาคารออมสิน www.gsb.or.th นะคะซึ่งเปิดให้แจ้งความประสงค์จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นค่ะสำหรับข้าราชการครูนะคะที่เกษียณอายุแล้วค่ะและยังไม่เคยใช้สิทธิ์บำเหน็จตกทอดมาเป็นหลักประกันในการกู้เงินนะคะสามารถขอกู้สินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญที่ผ่อนปรนใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันในการกู้ค่ะและนำเงินกู้ไม่ต่ำกว่า 50% นี้นะคะไปชำระหนี้เดิมกับทางธนาคารได้ค่ะโดยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้พิเศษนะคะคงที่อยู่ที่ 2% ต่อปีนานถึง 10 ปีค่ะหลังจากนั้นนะคะคิดอัตราดอกเบี้ย MRR 2.50% ต่อปีให้วงเงินกู้ 100% ของเงินบำเหน็จตกทอดค่ะ ผ่อนชำระนาน 30 ปีเลยนะคะ โดยสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือติดต่อสาขาที่ใช้บริการสินเชื่ออยู่ค่ะสำหรับข้าราชการครูนะคะแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามได้ที่ทางธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านได้ทุกสาขานะคะ ก็เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่ทางธนาคารออมสินออกมาช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะก็นำข่าวสารนะคะ มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ รบกวนช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ